สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> มือสวัสดีค่ะวันนี้มาพอกันอีกแล้วจ้ายายตามากินตำบักฮวงปลาแดกค่ะปลากระดีอุ้ยหลายคัก แล้วกัน ปิ้งหมูสามชั้นจ้าปิ้งตับน้ำมื้อนี้ปิ้งอย่างเดียวย่างค่ะ แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดย่างแล้วก็ผักโอ้ยเดินกระตาเพื่อนสาวสาวนางแล้วสาร อันพอเสียวพอแปลงสารตะกร้ามาให้ก็มาใส่ผักผักสะเดา ผักชะอม เนี่ยค่ะผักขาเฮาอยู่ในสวนนี่แหละผักกระถิน ผักนี้ก็ผักสลัดจากฟาร์มคุณหญิงนะคะ มาค่ะมากินตำบักหุ่งนำกันมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งค่ะคักมื้อนี้ แต่ว่าให้ตัดหมูซะก่อนค่ะ ว่ากินข้าวเหนียวสารคามเลยเลยค่ะมื้อนี้ตั้งใจกินตำบักหุ่ง <laughs> กับอัน ย่างหมูสามชั้น ยายตามากินแต่หมูสามชั้นค่ะ จังไดจังมักแต่มันมันแต่โอ้ยตาย เบิ่ง มักมักกินดูค่ะเป็นบางเวลาว่าได้กินคู่มื้อดอก กินกับ ผัก แซ่บๆนำกันนะคะมาเลยค่ะมากินนำกันทุกคู่ทุกคนจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันค่ะ อืมใส่มือสะดอก ยายอยากกินเป็นจะกินผักหลายๆครับเป็น ย่างหมูสามชั้นค่ะ อืมกูอยากกิน อยากกินแบบนี้จ้ะกูอยากกิน <laughs> เอาตับไก่สองมา นายอยู่เยอะตามาสองมันหรือสาวใหม่เราย่างให้ ดู อืมแซ่บตำบักหุ่ง อืม สะเดาพากันไปต่อยเอง น่าหลาย อืม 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 แซ่บครับตำบักหุ่งก็ได้ อืม อืม ตอนปลาแดก อืม ตับ ย่างเองแซ่บเองค่ะตับ อืม อืม หวาน อืม อืม เผ็ด ถึกบักพริกแล้ว อืม ชะอมมาจากสวนจ้า อืม อืมเผ็ด อืมอืมอืม เผ็ด สะเดามันมันค่ะ อืม อืม อืมกรอบค่ะ แซ่บๆกับตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บจะแซ่บเป็นตะนาย <laughs> กินยำใดแซ่บยำนั้น คุณก็สิสั่งยายตาเนาะกินหยังก็แซ่บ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  <laughs> มันก็แซ่บอีหลีจ้ะ อืมว่าแซ่บ เพราะว่า มื้อนี้เราอยากกินหยังคิดอยากหยังซี้นะคะจั่งเฮ็ดกิน พอได้มากินแล้วเฮ็ดแล้วมันก็เลยแซ่บถูกใจเจ้าของ <laughs> อันบ่แซ่บสิกินบ่ได้ มื้อใด มันยายเฮ็ดออกมา เอ้ยบ่แซ่บ แล้วบ่แซ่บก็สิบ่กินเลยเดะค่ะ มันก็กินบ่ได้อารมณ์กินบ่ได้รสชาติ เคยเฮ็ดคือกันแซ่บบ่ถูกใจเจ้าของก็บ่กินเฮ็ดแล้วก็บ่กิน <laughs> มันบ่แซ่บ อืม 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 เจ้าแม่นหยังหกคัก ยายตามากินหกหกจั่งซี้มันจั่งแซ่บ อืม อือผักอืม เอาอ่อน อืมอยู่สวนจ้ะนี่ก็ไป ต่อยเอง แต่ว่ามื้อนี้ยายซื้อมาอยู่ อุ้ยค่ะเผ็ดแซ่บ อืม เผ็ดอ่ะ แล้วก็ห่อไปกินอีกค่ะเดี๋ยวแพ็คใส่กินอีกกินมาเหมือดมันหลายเวลาเห็ดก็เห็ด เป็นหลายสิเพราะมันยำมันอยากมันอยากเฮ็ดหลายหลายหลาย อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วยายตากินหลายอีกแล้วแต่ว่าเผ็ดเผ็ดอิ่มอิ่มแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยอย่างนี้ก็ตังด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้า น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า อืม โอ้ยเผ็ด ชื่นใจ ถ้าไม่มีน้ำดื่มแมมมอสโอ้ยแล้วก็เผ็ด เผ็ดแล้วก็ปวดหัวปวดหูแต่ว่าก็แซ่บแต่ว่าคันยายตาก็ต้องเผ็ดเผ็ดมันยังแซ่บได้อารมณ์จ้ะ แซ่บ ชื่นใจ อืม จ้าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายตาด้วยนะคะจุ๊บบ๊ายบายสวัสดีค่ะ